ในเรื่องของชัยภูมิศาสตร์ครับอาจารย์พอเรื่องของ
ครับ
เรื่องของศาสตร์ก่อน
ชัยภูมิศาสตร์ทำไมพระแม่ธรณีต้องหันหน้าเข้าหาพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์
คือคือคืออย่างนี้ครับพระแม่ธรณีเนี่ยจะหันหน้าหาพระพุทธเจ้าอยู่แล้วโดยปกติ
ครับ
โดยปกติ
เพราะโดยปกติตามท้องเรื่องเลย
อ่าอ่า
นะครับเพราะว่าจะต้องดูทุกอากัปปฏิกิริยาของท่านนะท่านท่านทำอะไรบ้าง
ครับ
แม้แต่ตอนที่ท่านจะตรัสรู้เนี่ยต้องเป็นพยานใช่ไหม
อ
ครับ
ต้องเป็นพยานต้องรู้ต้องรับรู้ทุกเรื่องแต่อันนี้ครับเราพูดถึงเรื่องของชัยภูมิศาสตร์
ืม พูดอ่าใช่ชัยภูมิศาสตร์
นะครับ ต้องบอกว่าพระแม่ธรณีหันไปทางทิศอะไรก็ได้ไม่ผิด
ไม่ผิดนะครับ
ต้องพูดคำนี้ก่อนฮะแต่ไม่ผิด
อ่าไม่ผิด
ทีนี้แต่ถ้าให้ถูก
แต่ถ้าให้ถูก
ต้องหันไปทางทิศใต้เท่านั้น
ทิศใต้คือทิศนี้นะครับ
ครับ
อ๋อ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่ตรงนี้ตั้งไว้ถูกแล้ว
ถูกเลย สถานที่ใช่
นะครับตามหลักของโหราศาสตร์
อ๋อ
ครับ
ตามหลักของชัยภูมิศาสตร์มนุษย์ทุกคนที่เรามีความเชื่อว่าคนเกิดวันอาทิตย์กำลังหก
ใช่
วันจันทร์กำลังสิบห้า
อ่า
ใช่ครับ
ครับ
วันพุธกำลังสิบเจ็ดพฤหัสกำลังสิบเก้าเห็นไหมกำลังของวันต่างๆเพราะเวลานับกำลังของวันหลายคนก็คงยังเอ๊ะทำไมเขานับอย่างนี้ใครเป็นคนบัญญัติ
ครับ ครับ
นะครับดาวก็แยกเป็นสองตัวสุภเคราะห์กับบาปเคราะห์
อ๋อ ครับ
สุภเคราะห์ก็เป็นสอง สี่ ห้า
ครับ
ครับ
บาปเคราะห์ก็หนึ่ง สาม เจ็ดอย่างเงี้ยบาป
ครับครับ
โอเคครับ
เคราะห์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกมนุษย์ทุกคนต้องมาทางทิศใต้
อืม
ฮะ
มนุษย์ทุกคนต้องมาทางทิศใต้
ทางทิศใต้
ครับซึ่งทิศใต้เป็นทิศที่พระแม่ธรณีคอยดูแล
เพื่อจะสู่
อ๋อ
ให้ลูกหญิงและชายมาบังเกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพูดถึงถ้าเรานับเรือนตั้งแต่เรือนของทิศใต้คือดาวพุธประจำอยู่
ครับ
ครับ
นะถ้าเรานับไปหนึ่งรอบเนี่ยไปถึงเลขหนึ่ง
ครับ ครับ
ครับ
นะฮะคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
ใช่ครับ
ได้หกได้หกช่องพอดี
ครับ
ใช่ครับ
กำลังหก
ครับ
อืม
แต่ถ้าสุภเคราะห์ต้องนับสองรอบ
ครับ
พอเป็นทิศตะวันออก ก็จะได้กำลังสิบห้านะนี่คือตามกำลังกำลังวันวิธีนับฮะ
ครับ
ครับ
ตามกำลังวันต้องนับแบบนี้
ครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าถ้านักโหราศาสตร์นะทุกๆสมาคมบัญญัติไว้เลย
ครับ
พระแม่ธรณีต้องหันไปทิศใต้เท่านั้น
ต้องหันทิศใต้เท่านั้น
ถึงจะถูกหลักชัยภูมิศาสตร์
มันเกี่ยวไหมครับอาจารย์กับว่าทิศใต้นี่เป็นธาตุทองในหลักของฮวงจุ้ย
อ่าอันนั้นเรื่องธาตุ
อันนั้นเรื่องธาตุ
อ่าเรื่องของบำรุงให้เกิดความสุขความเจริญแต่ใครเกิดวันอะไรไม่เป็นไรแต่ทุกวันต้องเกิดจากทิศใต้
อ๋อ ไม่เป็นไร
ทิศที่พระแม่ธรณีอยู่
เท่านั้น
เท่านั้นครับ
อ๋อคนเลยได้โชคได้ลาภคือจุดไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้ครับ
แต่ทุกวัดเราไม่ได้บอกว่าผิดแต่ถ้าจะให้ถูกต้องหันทางทิศใต้
อ่า ต้องหันทางทิศใต้เหมือนองค์นี้เท่านั้น
เหมือนองค์นี้เท่านั้นแต่บางครั้งตามวัดเนี่ยไม่สามารถวางได้เพราะศาลาหรืออะไรก็ตามไม่ได้ไม่ได้โฟกัสของสถานที่แต่ถ้า
แต่อันนี้มีการเตรียมการไว้แล้วตามหลักชัยภูมิศาสตร์
เขาเรียกว่าค้ำหน้าค้ำหลังเลยนะฮะ
คำหน้าคำหลังเลย
เพราะว่าฝั่งเหนือเนี่ยพระพักตร์ของ
ครับ
พระพุทธรูป
ใช่ครับพระพุทธ
ฝั่งหลังเนี่ยทางใต้
อ๋อ
ใช่ครับ
ฝั่งหน้าทางเหนือ
ใช่ครับ
คือมายังไงก็โดน
ค้ำยันกันอยู่
ยังไงก็
มายังไงก็สำเร็จ
ยังไงก็ดี
ครับ
นะฮะยังไงก็ใช่ยังไงก็เจริญก้าวหน้าเพราะฉะนั้นใครอยากจะขอความสำเร็จขอความเจริญในชีวิต
ครับผม ครับ ครับ
และขอให้มีที่อยู่ที่อาศัยมีความอุดมสมบูรณ์
ครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้ครับท่านครู
จะต้องไปไปไหว้พระ
ปุษยคีรีสี
บุษยคีรีที่นี่ก่อน
ครับใช่ครับ
ที่นี่ก่อน
นะครับและเดินเข้ามา
ครับ
เพื่อจะ
บนพระแม่
นะ
มาไหว้
ธรณีองค์นี้
มาขอกับพระแม่ธรณีแล้วคุณจะได้รับความสำเร็จถ้าไม่มีที่อยู่ที่อาศัยบางคนเกิดมาทำงานสู้อดทนดิ้นรนยังไม่มีชื่อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
เลย ยังไม่มีตาคุดประทับว่าเราเป็นเจ้าของสถานที่เลย มาขอที่นี่ครับ
อ๋อ ตรงนี้
เพราะพระแม่หันหน้าไปทางทิศใต้
ทิศใต้
เพื่อ
เป็นทิศ
นะครับ
จะให้
กำเนิดชีวิตของมนุษย์ทั้งหญิงและชาย
อ๋อเป็นทิศกำเนิดนะครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสดีที่สุดครับ
ครับ
ที่เราจะต้องเดินทางมาขอที่นี่
จะแจ้งเกิดเป็นเศรษฐีใหม่ก็คราวนี้นะท่านครูนะ
ต้องมาที่นี่เท่านั้นที่เดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ